มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบดูทีวี
อ่า
ทีมชาติเขาเตะและไปเห็นพี่ตุ๊กไปยองผิวอ่อนทำไมคนภาคทำไมพูดถึงเขาบ่อยอย่างวะ
อืม ตลอดอะไรอย่างนี้
ทำไมมันถึงแบบติดหูทำไมเราจะไปอยู่ตรงนั้นเลยเขาพูดนามสกุลเราอะอยากเป็นแบบนั้นก็ดูพี่ตุ๊กมันเก่งเว้ย
อยากเป็นอย่างนั้นบ้างเออเออ เออ
แล้วคนภาคมันก็ผิวอ่อนผิวอ่อนนี่ก็ผิวอ่อนนี่ก็คือเราแบบมันก็ติดหู
เออ
แล้วเราก็เล่นมาเรื่อยๆย้อนกลับมาที่โรงเรียนเองก็มันก็เป็นเวทีของเราละกูอยากจะเล่นแล้วกูอยากจะโชว์แล้วกูก็ไม่รู้อ่ะกูก็มีความสามารถอ่ะ
เออเออ เออ เออ
ก็ไปเล่นแพ้ที 8-9 ลูกแพ้ที 7-8 ลูกเราจับฉลากรู้แล้วเจอปทุมสายปทุมคาโอ้โห โรงเรียนนี้คือแบบมันเป็นทีมที่แบบมหาอำนาจลูกหนังเป็นทีมที่ใหญ่
เออ แบบว่า หม่ำหน้าลูกหนังตอนนั้นสนไหมไม่สนไหมว่าแพ้
กู ไม่สนอ่ะกูสนแค่ว่ากูอยากเล่นอ่ะ
กูได้เล่นเออ
อยากเล่นฟุตบอล11 คนญาติจริงๆแบบมีกรรมการ
มีการแข่งขันจริงๆจัง
มีการแข่งขันจริงจังๆมีอะไรเงี้ยคือแบบเหมือนในทีวีที่เราดูอ่ะเหมือนบอลนักเรียนอยากเล่นอ่ะแต่โอกาสนั้นมันมาตั้งแต่วันนั้นเลยที่กูเล่นแพ้ทุกอย่างกูแสดงออกมาคือเขาก็
เออเออ เห็นแวว
เห็นแวว
ว่าเฮ้ยคนนี้มันดีว่ะ
และหลังจากวันนั้นเนี่ยโรงเรียนปทุมคาติดต่อมาอยากจะพาเราเนี่ยเข้าไปอยู่โรงเรียนแห่งนี้
เออ
แล้วเราก็บอกว่าไปครับ
อืม
นะครับคำว่าฟุตบอลที่เราฝันตั้งแต่ตอนเด็กเริ่มตั้งแต่วันที่เราเข้าไปเรียนที่ปทุมคายุคเราอ่ะมันก็จะแบบต้องผ่านบอลนักเรียนก่อนทีมชาติแรกของนักฟุตบอลนักเรียนคือนักเรียนไทยพอไปเล่นให้ปทุมคาเราก็เริ่มรู้แล้วว่าโรงเรียนไหนที่มีโค้ชนักเรียนไทยอยู่ในโรงเรียน
ครับ อ่า
เราก็เริ่มมองเห็นแล้วว่าแบบโรงเรียนพาณิชยการราชดำเนินธนบุรีตอนนั้น ก็จะมีอาจารย์พยงหุ่นเนนเป็นโค้ช
อารัมเนิน ใช่อาจารย์ยงเขาอยู่ใน
อยู่ในชุดนักเรียนไทย
สตาฟของทีมนักเรียนไทย
แล้วเราเริ่มที่จะเล่นปทุมคาเริ่มมีชื่อเสียงบนนักเรียนแล้ว
ครับ
เริ่มมีหนังสือลงเริ่มมีพี่ๆมาสัมภาษณ์เนี่ยมันก็เริ่มแบบมีคนรู้จักเราแล้ว
อืม อืม
มันก็เป็นช้อยอีกก็เจอราชดำเนินก็ไปเล่นแบบนี้เลยก็เล่นเล่นเล่นคืออาจารย์พยงจีบมานานอยู่แล้วแหละก็พอจบม.3
อืม
อ่ะอาจารย์พยงก็ชวนเลย
ครับ
ชวนไปเรียนที่พาณิชยการมาเลยแล้วนี่เข้าไปอ่ะก็คือรู้แล้วว่าโอกาสติดทีมชาติอ่ะมีแล้วโอกาสที่เราจะได้ออกทีวีอ่ะ
อืม อ่า
มันเป็นไปได้สูงมากๆเริ่มเล่นแล้วก็อาจารย์พยงก็พาไปเล่นนักเรียนไทยนั่นแหละความฝันแรกมันเริ่มแต่นักเรียนไทยเนี่ย
ถึงฝันแล้ว
ก็มันก็กลายเป็นแบบความสุขที่เราทำด้วยตัวเองนะ
อืม อ่า
ไม่ได้บอกว่าไม่มีใครส่งเสริมมีคนส่งเสริมแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น
มีคนส่งเสริมแต่เราก็ต้อง เราต้องใช้ความสามารถของเรา
จากเด็กบ้านนอกคนนึงตัวดำๆไม่รู้เลยไปคัดทุกที่แม่งไม่ติดทุกที่คือแบบเราไม่รู้ว่าอนาคตในกรุงเทพอ่ะเก่งบ้านนอกไม่สู้ขี้คอกในเมืองก็ยังเป็น
อืม ครับ อืม เฮ้ยคำนี้เท่ว่ะ
คำนี้อยู่ คำว่าขี้คอกในเมืองก็คืออาจจะไม่ได้เป็นคนเก่งแต่เราก็สู้เขาไม่ได้อยู่ดีเพราะหนึ่งเราก็อาจจะคิด
เออเออ เออเรามาจากเมืองนอกเออมาจาก
อาจจะคิดหลายๆอย่างว่าแบบอุ้ยมันสู้คนในกรุงเทพไม่ได้หรอก
บ้านนอกอืม อืม
คนที่เขาเก่งเขามีความสามารถ
ไม่แต่นี่ก็เป็นจุดหนึ่งนะที่อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เชื่อว่าหลายๆคนอ่ะก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ในความคิดนี้
ใช่
ดัสกรถือว่าเป็นตัวอย่างของคนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วกันอย่าใช้คำว่าบ้านนอกเพราะว่าผมเชื่อว่าไอ้คำนี้มันใช้ไม่ได้หรอกเป็นคนต่างจังหวัดที่เข้ามาที่อยากมาทำงานในกรุงเทพหาโอกาสในกรุงเทพแล้ว ไม่เชื่อมั่นในตัวเองผมอยากให้ดูดัสกรเป็นตัวอย่างนี่คือตัวอย่างที่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะสุดท้ายคุณทำได้ และขอเสียงตบมือให้กับดัสกร ทองเหลาครับ
โอ้